สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ เอ้ยตำลาวว่าจะเล่นทั้งวัน แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ งวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่เอ่อยี่สิบเก้านะคะ แอดก็จะลงให้ก่อนนะคะ ทุกคน โอ้ย จะเป็นแอดขี้ขานค่ะค่ะ มีคลิปต่อคลิปเลยนะคะ ขออภัยนะคะ เอฟ ซี ที่สมัครเข้าไปเบิ่งคลิปเนาะ อัน ยังไม่มีคลิปค้างเลยนะคะ แอด โอ้ย แอดขี้ขานค่ะจ้ะ ไฟไม่ลนตูดนะคะ ไม่ถึงเวลาก็ไม่ทำแนวทางนะคะ ช่วงนี้อันบ่อยากเข้า YouTube เลยค่ะ ไม่ไม่กล้าไม่ค่อยกล้าเข้า YouTube เลยนะคะ ทุกคน เออ จิตตกนะคะ ไปดูซีลงซีรีส์ก่อนพักสมองก่อนนะคะอ่ามาดูกันนะคะ แนวทางเนาะแนวทางคืนนี้นะคะ แล้วก็ลุ้นลาวพัฒนาแล้วก็ดาวโจนส์นะคะ จะไปสอยดาวค่ะ อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ดาวดาวเลิศดาวจึ้งมากนะคะ ก็เลยติดใจนะคะ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปสอยดาวนะคะ คืนนี้สายสอยดาวเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้จักรยานหลาย ๆ คันในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะพอหมานพอเฮงพอปังพอได้กันไหมนะคะ แนวทางเนาะอันนี้สี่ลาวเช้านะคะแอดจะไม่ได้เก็บเอ่อสถิติให้นะคะสี่ลาวเช้าแล้วก็เล่นทั้งวันนะคะ ทุกคนเล่นทั้งวันก็ตัวเด่น ถ้าตัวเด่นไปไม่ได้นะคะ เราเอาตัวประกบขึ้นได้เลยนะคะ แบบไหนเหรอแอดแบบนี้ค่ะ แอดให้เด่นสาม สี่ ห้าใช่ไหมคะ แต่ว่าสาม สี่ ห้ามาน้อยเหลือเกินทำไมเจ็ด แปด เก้ามาเยอะกว่า เราเอาเจ็ด แปด เก้าขึ้นได้เลยนะคะ มันอยู่ในนี้แหละค่ะ อยู่ในนี้แหละ เพราะว่าแต่ว่าตามสูตรแอดมันให้สาม สี่ ห้าเนาะ แต่ว่าเวลาถึงหน้างานจริงๆนะคะอ่ามันเดินจริงๆอาจจะเป็นเจ็ด แปด เก้าอย่างนี้เราสามารถสลับสับเปลี่ยนขึ้นได้เลยนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดสายตัวเด่นนะคะ สายวินนะคะ ก็พอจะหมานพอจะเฮงพอจะปังกันนะคะหวยคืนนี้นะคะแอดว่าเลขมงคลมากค่ะครับเดาเอาด้วยค่ะ เอาเหียงก็สองเจ็ดสามอันสองอันสองเจ็ดสามสองเจ็ดแปดนี่แหละค่ะเราเราก็แปลงเลขเอาเนาะทุกคน แปลงเลขเอานะคะ อย่าลืมติดไว้เด้อเลขรัฐบาลลาวนะคะ นี่รัฐบาลลาวนี่เห็นบ่สองแปดเจ็ดนะคะสองแปดเจ็ดสองสามเจ็ดนะคะ มันชอบออกใกล้เคียงกันค่ะทุกคน เอานี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ แนวทางเนาะท่านที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ อยากสนับสนุนช่องก็ตามนี้นะคะ สมมติแอดเปื่อยหมดละค่ะ เอ๊ะมันหยิบเข้าหยิบออกนู่นนี่นั่นนะคะ ขาดมืดละค่ะ ยังไม่ได้ไปซื้อเทปกาวเลยนะคะ เอามาแปะไว้นะคะ เอามาแปะไว้มันสิได้ใส่ใส่ได้นานๆเนาะลืมค่ะ ไปบ่อยนะคะ ไปไปเข้าร้านเครื่องเขียนบ่อย บ่อยกว่าตอนสมัยเรียนอีกนะคะ แต่ว่าลืมนะคะ เสียดายมากๆเลย เดี๋ยวจังสิไปใหม่ค่ะ ลืม ต้องไปซื้อของมาอันนี้ไว้นะ สิได้เป็นนี่ละค่ะกับ เอฟ ซี นะคะ แอดก็ขออภัยนะคะ แอดก็ทำคลิปต่อคลิปเลยนะคะ ช่วงนี้โอ้ยไฟไม่ลนตูดก็ไม่ทำแนวทางนะคะ ทุกคนพักผ่อนค่ะ พักผ่อนสมองเนาะช่วงนี้เนาะเอานี่แหละค่ะทุกคนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้เป็นแนวทางที่ดีนะคะ สายสอยดาวนะคะ ใครที่จะไปสอยดาวกับแอดคืนนี้ตามนี้เลยนะคะปากกาปากกาซื้อมาใหม่สีแดงคือจางเห็นเนาะสีลาวเช้านะคะ ของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เจ็ดแปดเก้า นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง นะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง นะคะ สายสอยดาวนะคะ เอาเดี๋ยวลืมตารางค่ะ ตารางนะคะ เจ็ดเก้าหกหนึ่ง นะคะ แปดศูนย์สอง นะคะ เจ็ดเก้าแปดหนึ่ง ศูนย์สอง เนาะ อันนี้สายสอยดาวนะคะ สายสอยดาวคืนนี้ของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ หนึ่งสองสาม ค่ะทุกคน หนึ่งสองสาม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ นะคะ สองศูนย์ สองหนึ่ง แล้วก็สองสอง นะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง นะคะ หนึ่งสามสี่ นะคะ สองศูนย์ห้า นะคะ หนึ่งสามสี่ สองศูนย์ห้า ค่ะทุกคนนี่เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะสำหรับสายที่จะสอยดาวคืนนี้นะคะ แคปเลยค่ะ แคปเลยนะคะ กันเบิ้ลกันหามเลยนะคะ จับเบิ้ลจับหามได้สองคู่นะคะ หรือมันจะไปเบิ้ลไปหามลาวพัฒนาเนาะค่ะหรือสิจังใดเนาะค่ะวันจันทร์ปราบเซียนนะคะพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ว้ายแอดกับเบิงแต่ซีรีส์ค่ะ ดูตาฉ่ำตาแฉะเลยนะคะ ไม่ไม่ติดใจไอ้นี่ไอ้ไอ้นิยายก็เป็นเป็นซีรีส์ค่ะทุกคน <laughs> ลองไปพักสมองได้เด้อจะไปพักสมองซีรีส์จีนพู้นละค่ะ ซีรีส์จีนนะคะปุ้ยปั๊มกันเมดเรื่องค่ะ จะแม่นเลิศสแมนแตน <laughs> เอฟ ซี ว่าเอานี่แหละค่ะพา เอฟ ซี คลายเครียดนะคะ เข้าแล้วออกไม่ได้เลยแอดก็นี่แหละค่ะ เนี่ยพอถึงเวลานะคะ ก็รีบมาทำแนวทางให้ทุกคนนะคะ ถ้าไฟไม่ลนตูดก็ไม่ทำนะคะ ทุกคนแนวทาง โอ้เหลือถ้าเราบ่ขยันเลยได้บาดตายบ่พวกเจ้า อู้แนวทางกว่าจะได้นะคะ เอฟ ซี ว่าปกติแอดนี่ทำแนวทางเลยนะคะโอ้ยแอดขออภัย <laughs> โอ้ยแอด แอดเราไปติดซีรีส์ไหมคะไปติดซีรีส์นะคะ เบิ่งซีรีส์เนาะโอ้ยเอามาดูนะคะ สายสอยดาวคืนเอาสายสอยดาวไปแล้วเนาะอ่ามาดูแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ ของวันเอ่ออังคารเนาะเด่นนะคะเจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสามเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามมันจะไปลาวพัฒนาไหมนะคะเห็นมันไปโหลดพวกนี้จึงขนาดเลยเด้อค่ะนี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่นะคะเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่นะคะ ง่วงขนาดเลยค่ะศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่นะคะ ทุกคนนี่เนาะ เจ็ดนะคะเจ็ดเก้าหกสองนะคะแปดหนึ่งสามนะคะเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดสามเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองสามนะคะนี่เจ็ดสองสามเจ็ดสองแปดนี่ทุกคนเอาไหมหวย นี่นะคะหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดสามหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสามนะคะนะมันมีเจ็ดสองสามแล้วนะคะ แปลงค่ะทุกคนแปลงเอานะคะ เลขมหามงคลนะคะ เลขมงคล เลขอันนี้เนาะ นี่เนาะหวยอย่าลืมติดไว้เด้ออย่าลืมติดไว้เด้อ นี่แล้วเหรอ รัชกาลที่สิบนี่แล้ว รัชกาลที่สิบนี่สิออกอยู่บ่ หนึ่งศูนย์นะคะ เอาไม่แน่ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะทุกคน อ๋อ ไม่แน่ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เอาลองดูค่ะ ลองดูเด้อ นี่ นี่เนาะ สองเจ็ดแปด เจ็ดสามสอง แต่ว่าในลาวพัฒนาแอดก็เอาให้ดูแล้วนะคะ เอาให้ดูแล้ว เอฟ ซี ก็ลองดูเด้อค่ะ ลองดูเด้อในชุดตารางนะคะ โอ้ย งวดนี้ล่ะแอดสิพาปังค่ะ ปังแท้ ปังแท้ แต่ว่าสิมาตัวใดแล้วเนาะจ้ะ มาตัวไหนก็ขอให้เป็นตัวที่ เอฟ ซี ไปนะคะ ตัวที่ เอฟ ซี ไป ตัวที่ เอฟ ซี เน้นนะคะ มีตัวไหนชอบก็จัดโลดค่ะทุกคนนะคะ แนวทางเราก็ดูเป็นแนวทางนะคะ แนวทาง แต่ว่าส่วนมากก็จะไปตัวชอบตัวที่ตัวเองไอ้นี่แหละค่ะทุกคนนะคะ ช่องแอดก็มีหลากหลายแนวทางนะคะ โอ้ย แอดโอ้ย ง่วงค่ะ กินข้าวหมดไปสองถ้วยนะคะ แล้วก็มาดูซีรีส์แล้วก็จะหลับนะคะ แต่ว่ารีบมาทำแนวทางตัวนี้ให้ เอฟ ซี ก่อนนะคะ ข้ออ้างหลายๆ เอฟ ซี สิค้อนเมาะหัวเอาค่ะ เดี๋ยวคืนนี้ เอฟ ซี ว่า โอ๊ย บ่ได้สอยดาวอีกแล้ว แอดเจ้าเฮ็ดหยังว่าซั่น จักสิอ้างหยังแล้วค่ะ บ่มีแนวสิอ้างแล้วเด้ <laughs> บ่มีแนวสิอ้างแล้วค่ะ บ่มีแนวสิอ้าง เอฟ ซี สิค้อนเมาะหัว ฟ้าวลุกจากที่นอนค่ะ มาเฮ็ดให้ เอฟ ซี ค่ะ เอานี่ค่ะ ลองดูเด้อ แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ ชอบก็ไปจั่งไปค่ะ โอ้ย มื้อแลงสอยดาวแตกนี่แม่เนาะเฮาเนาะ หวยลาวพัฒนาสิมาเบิ้ลอยู่บ่ มีหนึ่งในแม่เนาะ แอดละมักอยู่เด้ สองสามนี่เป็นตาออกบ่ โอ้ย ถ้ามาเจ็ดสองสามนี่ทำยังไงนะคะ สองเจ็ดสามนี่เฮาสิบ่ได้กรี๊ดกันบ่คะ โอ้ แต่ว่าถ้าว่าสองมาเราก็ดับหลักร้อยเราก็หลุดสิเนาะ ถ้าเป็นลาวพัฒนานะคะ เอามาตัวใดก็ซ่างว่าแต่ถืกจ้ะ ให้มันมาโลดจ้ะ เอา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี สวัสดีจ้า